ซุปเปอร์ตุ้มทำสำเร็จ คนไทยคนแรกกระโดดร่มสะบัดธงไตรรงค์ยักษ์สุดยิ่งใหญ่เหนือยอดเขาเอเวอเรสต์บนความสูง สองหมื่นหกพัน ฟุต แม้พื้นที่ดังกล่าวเพิ่งเกิดหิมะถล่มแต่เขายังลุยต่อแบบไม่หวั่น เรียกว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ชาติไทยอีกครั้งพอโดดร่มเฉยๆก็ว่ายากแล้วแต่เขาคนนี้กลับโดดพร้อมสะบัดธงที่หนักซึ่งเรื่องราวที่โด่งดังเป็นไวรัลกันไปทั่วประเทศนี้เป็นฝีมือของรองศาสตราจารย์ดรธนบวรศิริคุณากรกุลหรือซุปเปอร์ตุ้มนักโดดร่มชาวไทยคนแรกที่ผ่านฮาโลและยังครองใบอนุญาตระดับสูง D License ซึ่งมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้รับซึ่งไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็เพิ่งเคยพาธงไทยไปปลิวไสวบนท้องฟ้าสแกนดิเนเวียอันนั้นเขาบอกว่าแค่ซ้อมแค่ออเดิร์ฟเท่านั้นคราวนี้ของจริงพอซุปเปอร์ตุ้มยกระดับให้ภารกิจท้าทายกว่าเดิมด้วยการกระโดดร่มเหนือยอดเขาเอเวอเรสต์ที่สูงที่สุดในโลกที่ทั้งอากาศหนาวเย็นสุดขั้วและลมแปรปรวนรุนแรงที่สุดพร้อมโรยธงชาติไทยบนดินแดนที่ได้ชื่อว่าหลังคาโลกแห่งนี้โดยภารกิจนี้เดินหน้าได้ด้วยการสนับสนุนจากสองสามีภรรยานักโดดร่มมือโปรชาวฝรั่งเศส มิสเตอร์พอลอองลีและมิสซิสนาเดียเดอแบร์ที่ร่วมกันในการเตรียมความพร้อมอย่างหนักกว่า สิบสาม เดือนพร้อมเข็นซุปเปอร์ตุ้มให้ฝึกกระโดดร่มอย่างหนักกว่า แปดร้อยเก้าสิบห้า ครั้งถือเป็นสถิติที่น่าทึ่งงานนี้เขามุ่งมั่นและเตรียมการอย่างละเอียดทุกขั้นตอนเริ่มจากการเดินทางไปเนปาลล่วงหน้าเพื่อดำเนินการขออนุญาตอย่างเป็นทางการและขึ้นบินด้วยฮอเพื่อสำรวจสภาพอากาศความผันผวนของกระแสลมที่รุนแรงเกินปกติเนื่องจากยังไม่เคยมีใครกล้ากระโดดร่มพร้อมโรยธงขนาดใหญ่เช่นนี้ขึ้นมาก่อนภารกิจครั้งนี้ใช้ธงไตรรงค์ผืนเดิมขนาดมหึมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมพร้อมฝึกซ้อมเทคนิคกระโดดร่มแบบ hop and pop เพื่อให้คุ้นชินกับสภาพอากาศแปรปรวนเหนือเอเวอเรสต์เอาไว้ล่วงหน้าที่ต้องละเอียดขนาดนี้เพราะวันจริงได้รับอนุญาตจากทางการเนปาลให้กระโดดได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นทำให้ภารกิจครั้งนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดไม่เช่นนั้นการทุ่มเทแรงกายแรงใจตลอดหลายเดือนจะสูญเปล่าในทันทีซุปเปอร์ตุ้มโพสต์เฟซบุ๊กก่อนปฏิบัติภารกิจว่าความกังวลและความกลัวถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่นและความสำนึกในบุญคุณแผ่นดินอีกทั้งสถาบันอันเป็นที่รักยิ่งของเราชาวไทยทุกคนและในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบแปด นาทีซุปเปอร์ตุ้มก็พุ่งตัวออกจากฮอบนความสูง สองหมื่นหกพัน ฟุตเหนือยอดเขาเอเวอเรสต์กระตุกร่มและโรยธงไตรรงค์ผืนมหึมาให้ปลิวอย่างสวยงามเหนือยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก เมื่อภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกมากลายเป็นกระแสดังทันทีทำให้คนไทยทั่วประเทศรู้สึกภูมิใจจนหัวใจพองโตและหลายคนถึงกับน้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัวแม้จะไม่สามารถบันทึก Guinness World Record ได้ตามความตั้งใจเพราะความเร็วลมเกินเกณฑ์กว่า ยี่สิบ นอตแต่สำนักข่าวใหญ่ของเนปาลก็ได้ลงข่าวยืนยันแล้วว่าครั้งนี้ถือเป็นการกระโดดร่มโรยธงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดบนยอดเขาเอเวอเรสต์ทำให้ภารกิจครั้งนี้ถือว่าสำเร็จอย่างสมบูรณ์และซุปเปอร์ตุ้มก็ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นอีกครั้งว่าคนไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกซุปเปอร์ตุ้มยังเปิดเผยอีกว่าเร็วๆนี้จะมีภารกิจระดับโลกครั้งใหม่คือการโบกธงไตรรงค์เหนือท้องฟ้าแอนตาร์กติกาเรียกได้ว่าแฟนๆต้องคอยติดตามกันแบบห้ามกระพริบตาพิเศษยิ่งกว่านั้นเพราะวันกระโดดร่มครั้งประวัติศาสตร์นี้ตรงกับวันเกิดของซุปเปอร์ตุ้มพอดีทำให้คนไทยนับไม่ถ้วนเข้าไปร่วมอวยพรและเฉลิมฉลองความสำเร็จผ่าน เฟซบุ๊ก กันอย่างอบอุ่นและชื่นมื่นค่ะว่าแต่คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้มาช่วยกันคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนที่ทำสิ่งดีๆให้คนไทยมีเรื่องใจฟูกันบ้างในช่วงท้ายปีที่สถานการณ์ชายแดนกำลังหึ่มๆอยู่แบบนี้ค่ะ